สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวเกาะขามใหญ่ศรีราชากันค่ะ เกาะขามใหญ่เป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ในอำเภอศรีราชา เป็นเกาะที่ตั้งอยู่กลางทะเล อยู่ห่างจากเกาะสีชังประมาณ 1 กิโลเมตร บนเกาะจะมีถนนล้อมรอบสามารถเดินได้รอบเกาะเลย หรือใครไม่สะดวกก็จะมีจักรยานให้เช่านะคะ เกาะขามเป็นเกาะที่เงียบสงบผู้คนไม่พลุกพล่าน เหมาะสำหรับแก่การพักผ่อนแบบส่วนตัว รอบเกาะจะเป็นโขดหิน เหมาะสำหรับการตกหมึก ส่วนหาดทรายก็มีเหมือนกันค่ะ จะมีตรงด้านหน้าของเกาะนะคะ บริเวณแถวท่าเรือสำหรับการเดินทางนะคะ เราเริ่มต้นจากการนั่งรถตู้จากสถานีขนส่งเอกมัยนะคะ ไปลงโรบินสันศรีราชา ค่ารถอยู่ที่ประมาณ 94 บาทค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนั่งวินไปยังท่าเรือเกาะลอยกันค่ะสำหรับใครที่พารถส่วนตัวมาที่ท่าเรือเกาะลอยจะมีบริการที่จอดรถฟรีนะคะ จากนั้นเราซื้อตั๋วเรือเพื่อข้ามไปเกาะขามใหญ่กันค่ะ ให้เราแจ้งคนขับเรืออีกทีว่าเราจะลงเกาะขามใหญ่นะคะ เพราะปกติเขาจะไม่จอดส่งคนที่นี่นอกจากจะมีคนแจ้งว่าจะลงนะคะ เราใช้เวลาเดินทางจากท่าเรือเกาะลอยไปยังเกาะขามใหญ่ประมาณ 30 นาทีค่ะ ที่บนเกาะจะมีบริการห้องพัก มีเต็นท์ให้เช่าหรือเรานำเต็นท์ไปกางเองก็ได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ มีอาหารตามสั่งนะคะ มีรถจักรยานให้เช่าค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ เราสามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าได้ด้วยค่ะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ราคาห้องพักนะคะอยู่ที่คืนละ 700 ถึง 1,500 บาทนะคะสำหรับใครที่นอนเต็นท์นะคะ จะมีบริการเข้าห้องน้ำฟรีค่ะ อาบน้ำครั้งละ 30 บาทนะคะ สำหรับการเดินทางกลับนะคะ เราสามารถซื้อตั๋วเรือได้ที่ร้านสะดวกซื้อร้านป้าบัวนะคะ จากนั้นเราก็ไปคอยเรือที่ท่าเรือค่ะ เมื่อถึงเกาะลอยแล้วนะคะ เราก็นั่งรถไปลงโรบินสันเหมือนเดิม ถ้ารถตู้จะอยู่ฝั่งขวามือของโรบินสันนะคะ เรามาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งทริปของเรากันค่ะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ ไม่เกิน 400 บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเดินทาง เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ